สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องรันมาสวัสดี วันนี้วันอะไรคะ
วัน
วันพฤหัสบดีกับชุด หนูใส่ชุดอะไรหนู
โกวา
โกโกวา นี่ แล้วก็ได้อะไรเอ่ย
ลาโตลาโต
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ลาโตลาโต
อะไรนะ
ลาโตลาโต
โอ้ลาโต้ลาโต้สวยมากเลยนะคะ ลาโต้ลาโต้เป็นของเล่นของน้องรัน ตอนนี้น้องรันชอบมาก ไหนเล่นยังไงไหนน้องเล่นให้ท่านผู้ชมดูสิ
มันต้องเอาด้านหนึ่งมาอยู่ด้านนี้
อ่าอ่าลองทำ
ทำไม่ค่อยได้
ลาโต้ลาโต้ เป็นลูกตุ้มหรือเปล่า เป็นอะไรโอ้ยวันนี้น้องรันใส่ชุดโกโกวาน่ารักจังเลย
แม่บอกให้สาย
อืม ไหนลองทำดู หมุนหมุนหมุนมันมีไฟด้วยหรือเปล่าลูก
แป๊บนึงขอก่อน
มีไฟใช่ไหม เขา มีไฟด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดก็เวลาหมุนไปก็จะเป็นเป็นไฟลูกตุ้มไฟเนาะ อ่า ไหนลองหมุนให้ดูจิ ว้าว น้องรานมาทักทาย เอฟ ซี นะคะ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ปิดเทอม ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ปิดเทอมจะยังไม่มีคลิปที่โรงเรียน น้องรันก็ ไปโรงเรียนของแม่นะ น้องรันไปโรงเรียนแม่เขานะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็ค่อยมาถ่ายคลิปกัน อ่า ไหน แต่ว่ามันมีต้นบอนสีเรากำลังจะทำอะไร ต้นบอนสีเป็นยังไงลูกดูสิ
เตรียมจะออกดอก
ต้นบอนสีกำลังจะออกดอกนะคะ ท่านผู้ชมนี่ค่ะ ที่ลุงเลี้ยงไว้ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะว่าดอกของน้องจะสวยไหม นี่อุ๊ย ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเลี้ยงบอนมายังไม่เคย ยังไม่เคยเจอบอนออกดอกนะคะ อันนี้กำลังจะออกดอก เป็นบอนสีลายแดง ใครรดน้ำต้นไม้คะ ใครรดน้ำบอนให้คะ
แม่แรมค่ะ
แม่แรมใช่ไหม อันนั้นมายืนพูดตรงนี้ดีๆนะแม่จะถ่าย อ่า ใครรดน้ำต้นไม้ ใครรดน้ำต้นไม้บอนสีให้
แม่
แม่แรม แล้วแม่รุ่งทำอะไรคะ <laughs> แม่รุ่ง แม่รุ่งคอยชม <laughs> อืม อ่าไหนเอามือดีๆซิจะได้เห็นชุดสวยๆ โกโกวานะคะ อันนี้เป็นชุดโกโกวา นี่ชุดโกโกวา
ศูนย์หกเจ็ด
โอ้ศูนย์หกเจ็ดด้วยคืออะไรนี่
คือหมายเลขผู้เล่น
อ๋อ หมายเลขผู้เล่น ศูนย์หกเจ็ด โกโกวา ศูนย์หกเจ็ด นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ
โกโกลาไม่มีหมายเลขค่ะ
โอ้แล้วมันศูนย์หกเจ็ดอะไร
ศูนย์หกเจ็ด
หมายเลขอะไร
หมายเลขของผู้เล่นที่เล่นสวิตเกม
อ๋อ โอเค วันนี้ก็น้องรันมาทักทายวันพฤหัส แล้วต่อไปน้องรันค่อยมาสวัสดีท่านผู้ชมใหม่เนาะ มาทักทายใหม่นะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันที่น้องๆจะจบแล้ว
อืม แต่แม่ไม่ได้ไปอ่ะ แม่ไม่ได้ไป แม่ติดงาน ก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะ อ่า น้องรัน bye bye ท่านผู้ชมนะคะ bye bye สวัสดีสวยๆค่ะ น่ารักมากเล
แม่ แม่ปรับด้านให้หน่อย
ย ไม่ ทำเอง bye bye นะคะ bye bye ค่ะ รันรัน รันอย่าเพิ่งกัดแม่ถ่ายอยู่ ยี่เยี่ยม
มันเอาออกไม่ได้